อืม
หวังให้เป็นตอนเช้าแล้ว
น่าจิ้ว อู้ ดับเบิลสิบสอง
ได้สี่
ลองเริ่มหลังลองเริ่มหลังดู
กูเริ่มก่อนว่ะ จั่วหนึ่ง อืม มือ ไร ติดก็เริ่ม จั่วหนึ่ง เพลงของอันนี้ เมื่อลงแวนโซบาร์ จั่วหนึ่ง โอ้ มือไม่ดีเลย ขอมือหนึ่งใบ ลงเรีย แล้วก็แปะเกรดให้ โอ้ เกรดดีอยู่ จบละ
เข้าเทิร์นจั่ว ไร หกพันเจอเข้า
อืม ลองเจอ ลองเจอ
เช็คหนึ่งได้ ไม่เจอไม่เข้า จบเทิร์น
เริ่มเทิร์นจั่วหนึ่ง อืม มือเลวไม่หายเลย ไร เลยไป เก้าพันตี เมื่อตี แปะเกตให้เรียหนึ่งใบ เก้าพันเท่านั้น
ปล่อยเลย
เช็คหนึ่ง อืม สแตนพลังข้าง
อืมหนึ่งแดม คือเกตสาม
สิบสี่ เมื่อตี แปะเกต
ปล่อยเลย สั่งแวนจั่ว
จบแล้ว
เข้าเทิร์นสแตน จั่ว ไรเดมอนเต็ด
นูเมเรลเตรส
เดมอนเต็ดเมื่อลงเคาน์เตอร์บาร์หนึ่งโซชาร์จสาม หนึ่ง
หนึ่ง
สองสามชาร์จทิกเกอร์
สอง
ได้จั่วหนึ่งใบ
นูเมเรลเตรส
คอกิเลเทล แล้วคอ
บิด
เอเบลมาสเตอร์เอเบลมาสเตอร์อยู่เมื่อลงเคาน์เตอร์บาร์หนึ่งชี้ยูนิต ไม่ใช่ชี้ยูนิตนี่มันต้อง ค้นกอง หา ชื่อซ้ำ ที่เหมือนกับยูนิตบนสนาม ไม่เกินสามใบ เดี๋ยวนะค้นมา เออค้นค้นมาเอาตัวเองเข้าเออ
คนหมาเลยวะ
เข้ามาสามใบแล้วก็คิลเลอร์เทลบิดเก็บโนไลคิงจากในดรอป เอ้ไม่ใช่จากในดรอปจากในแดมเข้าโซลแล้วก็เท่าจากในแดมจะเอาท็อปมาแปะคว่ำ เอาเอา พี จี มาใส่ข้ามมา แล้วก็ไปแล้วถ้าจากนั้นเคเดเทลถ้าในโซมันมีตัวเองสามใบ จะได้ หงายแดมหนึ่ง อืมหงายนี่ดีกว่า แล้วก็ลุกตัวเอง
อืม
โอเค โซมีเท่าไหร่ตอนนี้ โซเก้า เอมเบมโซเจ็ดมากกว่า คอนติเนียได้บวกห้าพัน ตีสิบห้า เดมอนเต็ด ตีเกรดสองหรือสูงกว่าได้บวกห้าพัน เป็นยี่สิบ
ตีแวนเนาะ
ตีเวนตีเวน
เอาเลย
เช็คไม่เป็น หนึ่งได้ ชุดเกรดสาม
อืม อ๋อไม่มีอะไรโอเคเช็ค ได้ damage check อืมไม่มีอะไรวะ
สิบสี่ตีเวน
อืมกว่าต้องปล่อยดีกว่าโอ้ชายของฉัน
จบเทิร์นเลย
เริ่ม turn จั่วหนึ่ง อู้มือสารเลวอยู่ ไรเป็น ปืนโตอ่ะ ได้รับ เซลล์สอง จั่วหนึ่ง กดเทคปืนโตเลยว่ะคาร์บาส โซบาสหนึ่ง โซบาสนี้ดีกว่า โซบาสหนึ่ง จั่วสอง คอมือสองใบ แล้วก็แปะเกรดไม่เกินหนึ่งใบให้แต่ละตัว อืมไม่เกินหนึ่งใบ อันนี้แปะสองดีกว่า แล้วก็อันนี้ตี ตีเลยเมื่อตีแปะเกรดให้เรียกาศหนึ่งใบ อาเทคเทคแวนบอกว่าถ้าใน turn นี้มีเกรดแปะสามใบหรือมากกว่า เกรดแปะใหม่เท่าไหร่บ้างแถวหน้าบวกห้าพัน อันนี้สิบสี่ตีแวน
ชิวหมื่นไป สิบหมื่นนี่
อือฮึ อันนี้สิบสี่
สิบสี่อีกแล้วไปอีกหมื่น
อืม สิบเจ็ดว่ะสองได
ปล่อยเลย
เช็คหนึ่งใบ สองใบ ที่พลังข้าง
เอ๊ะคีย์พลังข้างด้วยเหรอ
ไม่ขี้ขี้แวนพลังข้าง
สองคริ หนึ่งไม่มี สองไม่มีอู้ไรแรงยุบ
นี้ตีเมื่อตีแปะเกรดให้ตัวเอง และเทคของอันนี้จะบวกพลังตามเกรดของตัวเอง อันนี้จะเป็นเออ สามสี่
ปล่อยเลย ชึบอู้ บ้ายุ
จบแล้ว
เข้า turn stand จั่ว ride เป็น No life king No life king ก็ได้ protect หนึ่งก่อน แล้วก็ No life king เมื่อลง soul charge หนึ่ง จากนั้นบวก สองพัน ตาม soul แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด บวก สองหมื่นสอง ไม่ตายแล้วกัน
อืมเอาเลยว่ะ
ดอ สกิลดอเอาตัวเองยัด soul ถ้าแวนเป็นไดเรกูล่า soul charge หนึ่ง call number teller number teller ลงมา soul สิบมากกว่า บวกหมื่นตอนนี้ soul สิบสามใบละหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม call เกรดสอง อืม call อะไรไปดี เดี๋ยวมิชันคีเปอร์ก่อนนะ skill ใน soul เอาตัวเองลงต่อ soul charge สอง เอาตัวเอง skill อีกรอบหนึ่งให้ลงดอกชาร์จสอง
ร้ายแรงอยู่
เฮ้ยก็ชาร์จสวยอยู่
ชาร์จสวยอยู่ โอเคเราเราเราควรจะเลิกชาร์จได้แล้วเว้ย ก่อนที่มันจะชิบหายไปมากกว่านี้ เชี่ยจะ ขอนี่ลงมา
เออเดี๋ยวก็ได้ protect เว้ย ride เดี๋ยวก็ได้ใหม่
โอเค เข้าไป turn phase เริ่ม attack step ตอนนี้ soul มีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า สิบห้าใบเอลซินเทคเอลซินใน soul ดาร์กเน็ต เริ่ม attack step soul สิบมากกว่าสามารถโดดมันออกมาได้ แล้วมันจะบวกห้าพัน แต่ตอนนี้ soul ไม่ถึงสิบห้าก็เลยไม่ได้บวกเพิ่ม แต่มันก็ไม่ได้บวกต่อหรอกเพราะว่า number ตียี่สิบสองเมื่อตี soul สิบหรือมากกว่า ดูดเรียนหนึ่งไปเข้า soul จั่วสอง ขอหมื่นห้า
หมื่นห้าไปเลย
อืม โอเค โอเค แล้วก็ เนี่ยเริ่ม attack step กำลังจะสั่งตีแล้วซินโดดลงมาอีก
อืม
ไม่ต้องใส่บวกพลังหรอก <laughs> แล้วก็ van ตีเลย
เดี๋ยวก็โดนดูแล้ว
van ตีสิบแปด สิบแปดบวกยี่สิบสอง สี่หมื่น
ก็แวนการ์ดสดดีกว่า สามสอง สี่เจ็ด
หนึ่งได้
อืม ห้าเจ็ด
ห้าเจ็ด
สองไหนไป
สองได้ อืมสองได้
เออสองไหนไป
สองได้หมื่นด้วยโอเคเช็คสองได้ มาครับ หนึ่งไม่มี สองไม่มี <laughs> ตามสูตร
หกพี่อะอยู่
ไอ้สัส แล้วก็ เทคแวนตีเสร็จโซลสามหรือมากกว่าคอร์บาร์หนึ่ง เอามือหนึ่งใบยัดโซลแล้วก็เลียสามใบยัดโซล นี่ แล้วก็เลียสามใบ
ปื๊บปื๊บปื๊บ
เก็บข้างนี้ไปบูสต์ดีกว่า โอเคยัดเข้าไปแล้วก็เอาการ์ดจากในโซลมา ride ในสภาพ stand และการ์ดใบนั้นจะได้ cri บวกหนึ่ง ride เป็น No life king ใน soul
โนริเวอร์คิง ราชาไรตับ
ได้บวก cri แล้วก็เตรียม No life king มาลง soul charge หนึ่งแล้วก็บวกสองพันตามการ์ดใน soul สิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้า บวกสามหมื่นแปด แล้วก็ได้ไว้ attack step แอซิน โดดลงมา รอบนี้มี soul เกินสิบห้าแล้วก็จะได้บวกหมื่นกับบวกห้าพันเป็นบวกห้า โอเคแล้วก็ข้างนี้ตีก่อน สิบสี่
สิบสี่ เออ
ห้าพันพี่ขอให้ห้าพันพี่
หมื่นไป หมื่นไป
ไอ้เหี้ย นะแวนตี สิบสองบวก สองหมื่น สามสองสามสองบวก สามแปดเจ็ดหมื่นสองขีด
อืม ปล่อยเลย
เช็คสองได้
อือฮึ
หนึ่ง ทางแวนฮิว
ฮิวได้ว่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวลืมหยิบโปรเทคนี่หว่าเมื่อกี้
เฮ้ย
แล้วก็อีกได้หนึ่ง ทางแวนจั่ว
เฮ้ย จั่ว
โอเค แดมเดียวเอ้ยสองแดมดิ
สองแดม หนึ่ง อืม แดมแรก พลังแวน จั่ว แดมสอง ไม่มีอะไร เอ้ยไม่
กิลแวน
วางไว้นี่
ตีเสร็จ เคาน์เตอร์บาร์ มือหนึ่งไป นี่ของขึ้น
เอาเอาดรอที่เพิ่งเช็ค
มือหนึ่งไปแล้วก็เลียสามไป เข้าไป แล้วก็เอาเกรดสามจากใน soul มา ride ในสภาพ stand เหมือนเดิมก็ปึ๊บได้รับครีบวกหนึ่ง No Life King เมื่อลง soul charge หนึ่งบวกสองพันตาม soul ยี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสามบวกสี่หมื่นหกแล้วก็กำลังจะสั่งตีเริ่มแบบเริ่ม attack step
Protect ก่อนได้ Protect ก่อน
โอเคอืมเร็วเลยละ
อืมได้รับ Protect
แล้ว attack step เมซินโดดออกมาด้านข้างแล้วกัน มันจะบวกหมื่นห้า No Life King สิบสองบวกสี่หกห้าแปดสองขีเช็คสองได้
ห้าแปดสองขีดกูก็ พี จี เลย ทิ้ง
อืม
ทิ้งเสาตัวนี้
อืมเช็คสองได้หนึ่งพลังข้างเป็นสองหมื่นจั่วสองคีย์พลังข้าง
อู้ทางนู้นเท่าไหร่
สามหมื่นห้าสองคีย์
สามหมื่นห้ายี่สิบสองสามเจ็ดว่ะ
อืมจบ turn เลย
โอ้เกือบแล้วเติมเธอจั่วหนึ่งปลายใหม่ก่อน
เพิ่มช่อง
ได้รับช่องเพิ่ม
มึงดูเล่น turn เดียวครับเล่น turn เดียวเด็กเลยเจ็ดไป
จั่วหนึ่ง
ไวมาก
แล้วก็สไตล์กลายเป็นดอกหมาไอตองเทคนี้เรสหนึ่งแปะเกตไม่แปะอย่างไงดอกเรเตงแปะอย่างไงดอกให้เรียนหนึ่งใบแล้วก็เทคอันนี้ลงเมื่อลงโซบาสแปะเกตให้เรียนหนึ่งใบ แล้วก็บวกแล้วก็บวกพลังตามเกรดให้ตัวนั้น บวกหมื่นห้า โอเค แบบนี้นี่แหละ ตีก่อน สิบเจ็ด และอันนี้เมื่อตีแปะเกรดให้เรียหนึ่งใบ สิบเจ็ดตีแหวน
สิบเจ็ดขอหมื่น หมื่นห้าพันสองใบ
อืม แล้วก็อันนี้ตีเออ เก้าพันบวกหมื่นห้าเป็นยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ขอหมื่นห้า อืม หมื่นห้า
อันนี้ตีเมื่อตีขย้ำแหลก ปึ๊บ ขย้ำแหลกแล้วก็เมื่อเข้าสู่ขย้ำแหลกรี retire rear guard ฝั่งตรงข้ามสองใบ
ชิบ
แล้วหลังจากนั้น กินเกจกับ rear รวมกัน กินเกจสองใบนี้ เกจสอง สาม สี่ ห้า กินรวมกันห้าใบ หงายจี แล้วก็ stand ตัวเอง แล้วก็เทคของ นี่ตก drop ไปอันนี้เทคของตัวนี้ เมื่อถูก retire เมื่อเมื่อถูกเมื่อถูก retire ด้วยความสามารถ call เกตลงมา แล้วก็แปะเกตให้ตัวนั้น แล้วก็ text stand เมื่อถูกเมื่อถูกกิน นำนำลงใต้กอง จั่วหนึ่ง บวกห้าพัน ให้ rear guard หนึ่งใบแล้วก็สับกอง ยี่สิบเจ็ดตี van
จีกา กลายเป็นสิ่งนี้ เข้าช่องการ์ดในการต่อสู้ที่แวนการ์ดคู่แข่งโจมตี ถ้าคุณมี soul สิบใบมากกว่าสามารถ counter blast หนึ่ง ได้ shield บวกห้าพันแล้วก็ชี้ van หนึ่งตัว ได้พลังบวกห้าพันจนจบ turn อ่า ตอนนี้เป็น เท่าไหร่ว่า สองหมื่นบวกสิบเจ็ดสามเจ็ด van เท่าไหร่
แวนยี่สิบเจ็ด
van ยี่สิบเจ็ดอะตอนนี้หนึ่งได้อยู่
ได้เดียว
อืม สามได้
แค่นี้เนาะ
นะแค่นี้
เช็คหนึ่งเช็คสองเช็คสาม
เฮ้ยมันได้ไม่ออกว่ะ
อืมไม่มีอะไรเลย ตีแบบละ
เท่าไหร่
สามสองสามสอง
สามสองขอสองหมื่นอุ๊ย งั้นก็ปล่อยไอ้นี่ก่อน ชิปไม่มี
ยี่สิบเจ็ดสองสามไดอะ
ยี่สิบเจ็ด พี จี ทิ้ง ทิ้งอะไรวะ ทิ้งเกียร์สอง
โอเคเช็ค เช็คสามใบ หนึ่ง สอง อืม พลังข้างนู้น ยี่แฟมห้าแดมเนาะ
กูห้าแดม
ยิงไม่ได้อีกใบอืมสแตน
ว้าวแฟนว่ะ
พลังข้างนี้ใช่ไหม สามสองว่ะ
เท่าไหร่นะ
สามสองเอฟแอม
สองสองเท่าเดิม
อืม
จิกาดไป จิกาดเป็น สิ่งนี้ลงมา โซแปดหรือมากกว่าได้ชิลบวกหมื่นอยู่ละ
อันนี้ตี เมื่อตีแปะเกตให้ตี แล้วก็บวกพลังตามเกต อันนี้จะเป็น สามสี่
สามสี่ โปรเทคทิ้งเกตสอง
อันนี้ตีแปะเกตให้ตี บวกพลังตามเกต อันนี้จะเป็นเออ สิบเก้า เก้า สามเก้าอ่ะ
โปรเทคทิ้งแมว แมวไปเลย
โอ้ จบแล้วอ่ะ
เล่นยังไงได้มือเหลือใบเดียวเล่นออนไม่ได้
มือเรือใบเดียว
เข้าเทิร์นสแตนจั่ว เล่นออนไม่ได้ เล่นอะไรได้ นางบอลเล่นอ่าทิ้งไตสองบวกสองเป็นสี่
อ๋อล้างบอร์ด
เดี๋ยวเล่นไม่ได้
ทำไม
มันขออะไรเอ๊ะครับ
Darkness ขอ Darkness bro
เอ๊ะ
ไม่ติด Darkness
มันก็ครูฟิอะอยู่ เป็นไอ้ขาวอะ
บาลัมบาลัมบาลัมไม่ขอ Darkness
แล้ว
ไม่บวกได้
แล้วเออไอเทคห้ามหนึ่งนี่
ไม่บวกได้ก็ตายด้วยว่ะ bro
เฮ้ย
ไม่ตายไม่ตายยกเว้นมันจะเป็นดอก
ไม่ใช่ว่ามึงเลือกชาร์จได้เหรอ
ฮะ
ไม่ใช่ว่ามึงเลือกชาร์จได้เหรอ
ไม่สีอะไรไง
ดอหมดหรือยัง
มามาถึงเวลาถึงเวลา เคาน์เตอร์บาร์หงายแล้วก็ ตัวไหนยิงได้บ้างอะ
นี่สองอันนี้ยิงได้ อันนี้ก็ได้
ยิงไอตัวที่มันบวกหมื่นอยู่นะ
อันนี้ ได้ได้รับหมื่นเก้าไว้
ได้พลังหมื่นเก้า แล้วก็ได้บวกได้ เฮ้ย ไม่ชาร์จไม่ชาร์จเฮ้ยไม่ติดได้เลยวะมึงมึงสามารถใช้เกียร์หนึ่งกันได้
อืมอ๋อ
เฮ้ยแล้วก็
ไอเทคมันติดดังเน็ตไอ้เหี้ย
สามสิบเจ็ดบวกสิบเก้า ห้าหก สี่ได้
ห้าหก อืม
พีจีเปล่าพีจีเปล่า
ตีการเดียนไปก่อน การเดียนเป็น
จีการ์ดวะ
เออเป็น ไดโนเสาร์ปืนใหญ่ไดโนเสาร์ปืนใหญ่บอกว่า เมื่อลงช่องกลาง หงายจีการ์ดหนึ่งใบ หงายไอ้เขา แล้วก็บวกห้าพันตามช่องว่าง อืมบวกสองหมื่น จะเป็นชิว ไอ้เหี้ยกูเอามือ มือกับกองกับควยอะไรโอ้ย ชิวสองหมื่นเป็น
อยู่เท่าไหร่อะ
เออสามห้าบวกสิบสองสี่สิบเจ็ดแวนเท่าไหร่นะ
อ่าห้าหก
สี่สิบเจ็ด ห้าสิบเจ็ด หกสิบเจ็ด
หนึ่งได้ สองได้
หกสิบเจ็ด แวนเท่าไหร่นะห้าหกนะ
ห้าหก ตอนนี้สามได้ หกเจ็ดใช่ไหม
อืมหกเจ็ด
หกเจ็ดสามได้เอ๊ะหรือเปล่าไม่ดิสองได้ดิกูห้าหก
สองไหน
เอ๊ะหรือเปล่าเออสองได้ถูกแล้ว
ห้าหก
สองได้เป็นเจ็ดหก อีกหมื่นอีกหมื่นจะเป็นสามได้ อีกอีกสองหมื่นห้ามิด
อีกหมื่นจะเป็นสามใด อีกหมื่นจะเป็นสามใด อีกหมื่นไปเป็นสามใดละ
สามได้
สามใดไป
สามได้หมื่น
อืมสามใด
เช็คฟรีได้ หนึ่งคีย์พลังแวน สองวิพลังแวนฮิวเยี่ยห้าพันว่ะ
เฮ้ยห้าพัน อันนี้อันนี้อันนี้ของกูสามใดห้าสามใดหมื่นนะ
เออสามได้หมื่นแต่แต่ถ้ามีห้าพันต้อง ต้องได้หมื่นสองแล้วก็ห้าพันสอง ไม่ก็ที่เหลือต้องเป็นหมื่น โอเคแตกละ
แล้วก็ คีโมอยู่
ดูคีย์พลังแวนเฮียไม่เข้าไม่เข้า
โอ้โหนิดเดียวไอ้เหี้ย
ทีเดียวเย้ย
ที่พลังห้า
จบ
ไอ้เหี้ย
พัน
เทิร์นเลย
โดนทำผิดอะไรอะแฟม
เฮดเรียกคอลเลคชันรีบมาดิ
จบแล้วเนาะ
เออ
เด็กเหลือใบเดียว
เนี่ยคือถ้าเมื่อกี้กูมีแบบมีตัวไตดี
เด็ก
ดี พี เอส หรือไม่ก็มีบาโลอ่ะไอ้เหี้ยโอมตายไปแล้วเว้ย
เด็กเด็กมึงเหลือใบเดียวไอ้เหี้ย จั่วหนึ่ง จั่วหนึ่งอืมเห็นนี่แฟมทรมานเกิดมากู จบเธอเลยจบเธอเลย
เออเข้าเทิร์นสแตนจั่วตาย